So People ผู้ให้บริการจ้างเหมาแรงงานแบบครบวงจร ตำแหน่งที่ให้บริการอาทิเช่น พนักงานขับรถผู้บริหาร พนักงานขับรถส่วนกลาง ตามมาตรฐาน ไอ เอส โอ สามหมื่นเก้าพันหนึ่ง ด้านการขับขี่ปลอดภัยบนท้องถนน พนักงานประชาสัมพันธ์ พนักงานต้อนรับ พนักงานธุรการ และพนักงานในสำนักงาน สำหรับองค์กรที่มีข้อจำกัดด้าน Permanent Headcount Valet Parking บริการรับจอดรถยนต์ลูกค้าตามศูนย์การค้า ภัตตาคาร ร้านอาหาร และโรงพยาบาลชั้นนำ นอกจากนี้เรายังให้บริการด้านการอบรม เพื่อยกระดับการขับขี่รถยนต์อย่างปลอดภัย โดยยึดหลัก Defensive Driving และ Academy by สยามราช สำหรับผู้สนใจเปลี่ยนอาชีพ หรือต้องการก้าวเข้าสู่อาชีพพนักงานขับรถ ด้วยตำแหน่งการให้บริการที่หลากหลายตามความต้องการของลูกค้า ช่วยลดภาระการจัดการงานด้านบุคลากร ทั้งหมดนี้เราคือ So People เรื่องคนต้องง่าย